Confident smile makes a statement. It's the most captivating curve. Signature. It is our smile. Confident smile, Dentiste. เต้นและดีใจทุกครั้งค่ะ ที่ได้พูดกับทุกคนว่าลิซ่าเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว Dentiste นี่ก็ต่อเนื่องกันมาเป็นครั้งที่ สาม แล้วคอนเซปต์และ message ที่เราอยากสื่อสารกับแฟนๆทุกคน ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามลิซ่าและ Dentiste มาโดยตลอดนะคะ หวังว่าจะชอบ
โอเคเรามีผลิตภัณฑ์ครบลายเลยนะครับตั้งแต่ฟันผุเหงือกอักเสบแบคทีเรียพลัคทุกอย่างครบ นะเงามีงามใจในแต่ละประเทศจะมีสินค้าที่ไม่เหมือนกันนะครับ แล้วแต่ว่าแต่ละประเทศเนี่ยเขาจะต้องการอะไร นะครับอันนี้ก็คือตั้งแต่ศูนย์แปด มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆทำไมเราถึงใช้คู่ใช้คู่รัก หลายคนบอกว่าแบรนด์นี้ทำไมต้องใช้คู่รัก นะครับ จริงๆเราเกิดจากการที่ทันตแพทย์แนะนำว่า เป็นงานวิจัยว่า ช่วงเวลาที่เรานอนหลับคือช่วงเวลาที่น้ำลายเราอะไม่ได้ออกมา
ครับ
แบคทีเรียก็จะเติบโตแล้วพอตื่นเช้าเราก็จะรู้สึกไม่ค่อยสะอาด
ครับผม
นะครับทันตแพทย์บอกว่าถ้าคุณสามารถหายาสีฟันที่สามารถที่จะช่วยให้โปรลงความสดชื่นจนถึงเช้าได้มากที่สุดนั่นแหละผมคิดว่าคุณมีโอกาสมากเลยนะทันตแพทย์แนะนำมา
ครับ
อันนั้นเป็นการค้นคว้าขึ้นมา อันนั้นคือ functional ส่วน emotional ล่ะ นะครับอย่าลืมนะครับ marketing ต้องมีสอง part part functional กับ part emo part emotional เนี่ยโอเคเราทุกคนรู้คนในโลกนี้ถ้านอนคนเดียวเขาไม่แคร์นะครับแต่เมื่อไหร่ก็มันต้องมีอะไรดีที่ประเทศเขาผลิตไม่ได้ อย่าลืมนะครับญี่ปุ่นเกาหลีเป็นประเทศที่พัฒนามากอะไรเขาก็ทำได้ ฉะนั้นคุณต้อง offer สินค้ายาผลิตภัณฑ์สุขภาพที่เขาทำไม่ได้
ครับผม
นะครับเราก็ทำงานร่วมกับทันตแพทย์ทั่วประเทศนะครับอันนี้คือเรื่องของนวัตกรรมที่เราคิดค้นขึ้นมาแล้วอันนี้ก็คือเรื่องของ การที่จะช่วยดูแลเรื่องเสียวฟันเรื่องฟันผุ ตัวหนึ่งที่ประกาศได้ทั้งโลกว่าเราเป็นแบรนด์แรกของโลกคือการแปรงฟันแห้ง
อืม
นะครับเทคโนโลยีการแปรงฟันแห้งเนี่ย แปรงฟันแห้งแล้วได้ผลนะครับใช้ยาสีฟันอะไรก็ได้แปรงแปรงฟันแห้งแต่จะได้ผลหรือไม่ได้ผล แต่มีการพิสูจน์มาแล้วว่า Dentiste Max แปรงฟันแห้งแล้ว ลดฟันผุซึ่งฟันผุก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดกลิ่นปาก
ครับผม
ความให้หลิน นะครับ เพิ่มเนื้อผิวฟันได้ ส่วนที่เป็นส่วนนอกคือ enamel สามารถเพิ่มได้ ในผู้หญิงในในคนที่อายุ สี่สิบ up หรือ ห้าสิบ up เนี่ย ฟันจะถูกใช้มาประมาณ สี่สิบ ปีหรือ ห้าสิบ ปี ฉะนั้นเนี่ยการสึกนะการกร่อนฟันจะไม่ค่อยขาวละ
ครับผม ครับ
นะตามอายุการใช้งาน คนไทยเป็นคนที่กินหวานนะครับ ถ้าเราดูแผนที่โลกเนี่ยประเทศไทยจะบริโภคน้ำตาลค่อนข้างเยอะ
ครับผม
ฉะนั้นปัญหาสุขภาพฟันตามมาแน่นอน
อืม
นะครับ แล้วก็กินเปรี้ยวกินส้มตำอันนี้เป็นเรื่องปกติ
ส่งผลกระทบกับฟันหมดเลย
นะก็ สี่สิบ up ห้าสิบ up ทุกคนฟันจะบางลง
ครับ